CGNTV.
ที่ผ่านมาเนี่ยก็เราก็ไม่สบายเป็นโรค SLE นะเขาเรียกว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง มันไปทำลายเนื้อเยื่อปอด แล้วมันก็ไปทำลายไต เราหายใจลำบาก ไปมีผลต่อหัวใจด้วย บอกเขาว่าคือวันนี้ไม่ไหวแล้ว คือหายใจไม่ออก แล้วมันเหมือนกับปลาที่มันออกมาเหนือน้ำ พะงาบพะงาบเพื่อจะงับอากาศหายใจอ่ะ ก็บอกพระเจ้าว่าถ้าไม่ไหวลูกไม่ไหวก็พระเจ้ารับไป เพราะว่าไม่อยากทรมานแบบนี้แล้ว
ครูแหม่มเคยรู้สึกว่าตัวเองซวยไหมครับ
ชื่อเพ็ญพิษบูรณพันธ์นะคะ ตอนนี้อายุ 50 แล้วนะคะ รับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรสะพานเหลืองคลองตัน ตำแหน่งผู้ช่วยศิษยาภิบาลของคริสตจักรนะคะ ครอบครัวเป็นคริสเตียนนะคะ พ่อแม่มาเชื่อพระเจ้าผ่านจากมิชชันนารีของ OMF เชื่อพระเจ้ามาได้ 32 ปีแล้วนะคะ ชีวิตเราก็มีอุปสรรคบ้าง แล้วเราก็มีอาการปวดตามข้อ แล้วหาหมอ หมอก็คิดว่าเราเป็นโรครูมาตอยด์ แต่ว่าตรวจไปตรวจมาเนี่ย หมอก็เอาเลือดไปตรวจ ก็เลยบอกว่าเราเป็นโรค SLE โรคแพ้ภูมิตัวเองคือเราเนี่ยมีภูมิในร่างกายเพื่อจะต่อสู้กับเชื้อโรคข้างนอก แต่ภูมิตัวเนี้ยมันไม่ป้องกันเชื้อโรคข้างนอก แต่มันกลับมาทำร้ายตัวเราเอง คุณแหม่มก็เป็นโรคนี้ถ้านับระยะเวลาได้ก็น่าจะ 10 กว่าปีแล้ว ตอนเป็นใหม่ๆก็ไม่รุนแรง แต่หลังจากนั้นเนี่ยโรคมันกำเริบ มันไปทำลายเนื้อเยื่อปอด ทำให้เราหายใจลำบาก คุณแหม่มจะหัวใจเต้นเร็วมาก หมอตรวจวัดความดัน ตรวจการเต้นของหัวใจ หมอก็สั่งให้นอนเลยนะ ไปหาหมอทุกเดือน เรานอนโรงพยาบาลเกือบทุกเดือนเลย ตอนที่เราไปหาหมอเนี่ยเราเดินไม่ได้เลย เราก็ต้องใช้รถเข็นอย่างเงี้ย คือมันไม่มีแรง มันเหนื่อย มันหอบ แล้วเวลาเราขึ้นบันไดเนี่ย แค่ขั้นเดียว 2-3 ขั้นเนี่ย เราก็หายใจแทบไม่ทันแล้ว หรือเวลาเราพูดเนี่ย 2-3 คำที่พูดเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยมาก เพราะว่ามันไปทำลายเนื้อเยื่อของปอด ทำให้ปอดของเราเนี่ยมีลมได้ไม่พอ แล้วก็ส่งผลไปถึงหัวใจ ได้ไม่พอหัวใจเราก็เต้นเร็ว โรคนี้มันกำเริบมากๆเนี่ย เราก็จะต้องกินยากดภูมิ เขาเรียกว่ายาสเตียรอยด์ สูงสุดของการกินยาโรคนี้คือจะกินสเตียรอยด์วันละ 12 เม็ด ถ้ารวมยาอื่นด้วยเนี่ยก็วันหนึ่งเป็น 10 เม็ดอ่ะ แล้วพอกินแบบนั้นมากๆ มันทำให้ตัวเราบวม ทำให้คุณแบบเนี้ยผมร่วง ต้องใส่วิกอยู่ประมาณ 2 ปี แล้วผลจากการที่เรากินสเตียรอยด์เยอะ กินยาตัวอื่นเยอะเนี่ย ทำให้คุณแหม่มเกิดอาการชนิดหนึ่งคือ เขาเรียกว่าเชื้อราในปาก ถ้าเราเป็นแค่ร้อนในอ่ะ เราก็รู้สึกเราเจ็บแล้วเวลาเรากินน้ำเข้าไปอ่ะแต่การเป็นเชื้อราในปากคือมันเหมือนแผลร้อนในเต็มปากเราอ่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่แย่ที่สุดเลย ความเจ็บปวดที่หัวเข่าหรือเราหายใจไม่ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้แต่การที่เรากินอะไรไม่ได้เลยเนี่ยคือมันไม่มีแรงเลยตลอดทั้งหนึ่งวัน แค่นมหนึ่งกล่องน้ำดูดเข้าไปอึกเดียวเราไม่ได้เพราะมันแสบไปทั้งปากหาหมอก็ไม่มียารักษาเพราะว่ามันเป็นผลข้างเคียงของยาที่เรากินคนที่โบสถ์ก็บอกว่าสภาพเนี่ยโทรมากเหมือนคนเดินแบบไม่มีชีวิตไม่มีแรงอ่ะคนที่โบสถ์ก็อธิษฐานนะขอให้พระเจ้าช่วยรักษา การอธิษฐานเขาตอนแรกนะว่าอยากให้พระเจ้ารักษาพอเขาเห็นสภาพเราเขาเห็นเราทุกข์ทรมาน หลังจากนั้นเขาอธิษฐานแบบไหนว่าเขาอธิษฐานบอกว่าถ้าพระเจ้ารักครูแหม่มขอให้พระเจ้ารับไปเถอะอย่าให้ทรมานแบบนี้เลย
ครูแหม่มเคยรู้สึกว่าตัวเองซวยไหมครับ
ไม่รู้สึกว่าตัวเองซวยนะ เราก็รู้สึกว่า สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันต้องมีวันข้างหน้าที่มันต้องหายสิ มันต้องมีวันที่ พระเจ้าต้องมีอะไรบางอย่างที่จะสอนเราในเรื่องนี้สิ
ครูแหม่มเคยคิดจะเลิกเชื่อพระเจ้าไหมนี่ผมไม่อยากถามเลยเพราะว่า
ไม่เคยคิดจะเลิกเชื่อพระเจ้าเลยถามได้คุณมันตอบได้ ไม่เคยคิดจะเลิกเชื่อพระเจ้าเลย จริง หลังจากนั้นเนี่ยโรคมันก็ไปกำเริบที่หัวใจเราหายใจไม่ออกนะ แล้วมีครั้งหนึ่งเนี่ยคุณแหม่มก็เลยต้องขอออกซิเจน จากคนที่อยู่ในโรงเรียนนะขึ้นไปที่บนหอพักบอกเขาว่าคือวันนี้ไม่ไหวแล้วคือหายใจ ไม่สะดวกหายใจไม่ออก แล้วมันเหมือนกับปลาที่มันออกมาเหนือน้ำพะงาบพะงาบเพื่อจะงับอากาศหายใจอ่ะเขาก็บอกให้ไปหาหมอนะคนบนหอพักเราก็คิดว่าไปหาหมอมันก็ไม่ช่วยอะไรเพราะเราไปหาหมอเรานอนโรงพยาบาลทุกเดือนเราก็กลับมาในสภาพนี้พอหมอก็บอกว่ายาที่ให้เนี่ยมันเต็มที่แล้วสเตียรอยด์12 เม็ดแล้ว เราไม่อยากหาหมออีกแล้ว ก็เลยบอกพระเจ้าว่าคืนนี้ไม่ไหวแล้ว นอนไม่ได้นอนราบก็ไม่ได้นอนตะแคงก็ไม่ได้ นอนไม่ได้เลยก็เลยต้องลุกขึ้นมานั่งนั่งหลับทั้งคืน แล้วคืนนั้นเนี่ยก็บอกพระเจ้าว่าถ้าไม่ไหวลูกไม่ไหวก็พระเจ้ารับไป เพราะว่าไม่อยากทรมานแบบนี้แล้วแต่ถ้าพระเจ้าเมตตาที่จะรักษาก็ขอพระเจ้ารักษา ก็อยู่อย่างนั้นไปหลายชั่วโมงแล้วคนข้างห้องก็ถามว่าไหวไหมเอาออกซิเจนไหม แล้วประมาณเที่ยงคืนได้ ก็มีเสียงกลึก กลึกกลึกอยู่ที่หัวใจ พอมันมีเสียงกลึกกลึกอยู่ที่หัวใจเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยครูแหม่มก็หายใจโล่งขึ้นเลย แล้วก็เลยโอ้ยเราหายใจได้แล้วเหรอเขาพยายามหายใจหายใจหายใจแล้วมันก็หายใจเริ่มเป็นปกติเริ่มเป็นปกติแล้วก็หายใจโล่งโอ้ยงั้นลองนอนดูก็เลยนอนราบแล้วนอนราบก็ได้นอนตะแคงก็ได้ หลังจากนั้นครูแหม่มก็นอนได้ในหลังจากเที่ยงคืนนั้นไป นอนหลับอย่างสบาย พอตื่นเช้ามาก็ไปที่โบสถ์ไปเทศนานะเมื่อเวลาหมอนัดอีกครั้งหนึ่งก็กลับไปหาหมอ แล้วหมอก็ถามว่าไปทำอะไรมา คือค่าของ ภูมิเนี่ยมันดีขึ้น ยายแล้วก็หมอก็เลย เจาะเลือดเช็คเลือดเราก็ดีขึ้น หมอก็เลยลดสเตียรอยด์เราลงจาก12เม็ดหมอก็ค่อยลดลงมาเหลือ8เม็ด6เม็ดลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือเม็ดเดียว ให้เรากินสเตียรอยด์เพื่อจะคุมโรคนี้ไว้เท่านั้นเอง คุณแหม่มเชื่อสนิทใจเลยว่าพระเจ้าเป็นคนสร้างมนุษย์ แล้วคุณแหม่มก็เชื่อสนิทใจเลยว่าพระเจ้าดูแลชีวิตของมนุษย์ที่พระเจ้าสร้าง แล้วพระเจ้าก็ดูแลชีวิตของคุณแหม่มด้วย ช่วงที่คุณแหม่มเป็นโรคเนี่ยความเชื่ออาจจะไม่เท่ากับความเชื่อตอนนี้แต่หลังจากที่เป็นโรคเสร็จแล้วพระเจ้ารักษาคุณแหม่มมีความเชื่อมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เป็นโรคพระเจ้าต้องให้เราเรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่างในสิ่งที่เราเป็นโรคสิ่งที่เราเจ็บป่วย
คือไม่ได้แปลว่าพระเจ้าให้โรคครูแหม่มใช่ไหมครับ
คุณแหม่มก็คิดว่าพระเจ้าอนุญาตให้โลกนี้เกิดขึ้น อนุญาตให้โลกนี้เกิดขึ้น พระเจ้าจะให้โลกหรือเปล่าไม่รู้แต่พระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดขึ้น เพื่อจะเรียนรู้จักพระเจ้ามากขึ้น คุณแหม่มอาจจะเคยอธิษฐานให้คนอื่นรักหายโรค แต่การอธิษฐานนั้นเนี่ย มันไม่มีพลังเท่ากับตอนที่คุณแหม่มหายโรคแล้วและอธิษฐานให้คนอื่นหายโรค เพราะว่าเรามีประสบการณ์ ว่าพระเจ้ารักษาเรา แล้วเราก็อธิษฐานด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าสามารถรักษาคนอื่นได้ด้วย อยากจะบอกอยากจะหนุนใจว่าพระเจ้ามีจริง แต่ระยะเวลาของเราที่เราเผชิญอยู่เนี่ยบางคนอาจจะ1 ปี 4 ปี 5 ปีหรือ 10 ปี แต่พระเจ้ามีเวลาที่จะให้เราอดทนให้เราเรียนรู้ในเหตุการณ์นั้น อย่าหยุด ที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าไปเรื่อยๆขอพระเจ้าที่จะช่วยเราในเรื่องนั้นไปเรื่อยๆและเมื่อเวลาของพระเจ้ามาถึงในการช่วยเราในการรักษาเราและเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราผ่านพ้นมาเนี่ย มันคุ้มค่ากับการเรียนรู้แล้วเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามีประสบการณ์การอัศจรรย์ตรงนั้นที่คนอื่นไม่มีเราจะมีและไม่ใช่ว่าเราจะมีเฉพาะเหตุการณ์ที่เลวร้ายนะแต่เมื่อเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาถึงเราเราจะไปพบกับเหตุการณ์ที่อัศจรรย์ที่พระเจ้าปลดปล่อยและรักษาเราด้วย ดังนั้นอยากจะให้เรายึดมั่นพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าเชื่อมั่นในน้ำพระทัยของพระเจ้าไว้ เพราะว่าไม่มีพระองค์ใดนะที่เราจะยึดถือได้เท่ากับพระเจ้าของเราที่เรายิ่งใหญ่ที่เรามีอย่างที่คุณแม่มีประสบการณ์ เราจะไปขอพระข้างนอกเราก็ไม่รู้ว่าช่วยได้ไหมแต่พระเจ้าของเราเนี่ยช่วยได้แน่นอนด้วยประสบการณ์ของคุณแม่เองหรือของคนทั้งหลายเนี่ยเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเราและพระเจ้ามีจริงสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าด้วย เพียรพิษบุรณพันธ์นะคะเชื่อในพระเยซู